สี่เปิดตา อะไรอีกที่เหลือ ปลอดภัย ท่านที่พ่อประหลัดท่านได้กล่าวไปไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของน้องๆนะครับที่มาในวันนี้ นะครับ เราเดินเข้าไปในป่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับบริเวณ น้ำไหลผ่านมันอาจจะลื่น ก็ขอให้พวกเราได้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็พยายามอยู่ใกล้เจ้าหน้าที่ของเรา นะครับตอนนี้ ก็มีผู้ช่วยครูพ่อแหลมอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะร่วม
เดี๋ยวกลับกล้องยังไง อ๋อ
เดินทางกับพวกเรา ครับวันนี้เราจะไป3แห่งแห่งแรกเป็นลานหินลานมันปลา
แม่จะบรรยาย
บริเวณที่เราจะเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นลานหินถ้าเรา
ตอนนี้เราถึงป่า
เนื้อที่ประมาณ
ภูผาเหล็กแล้วนะคะตอนนี้หัวหน้าวุฒิกำลังอธิบายอยู่
ไม่ใช่เฉพาะตาม จะไม่ดูตามสื่อนะครับไม่ใช่เฉพาะตรงแถวคุณพุทธอะไรประมาณนี้แต่มันจะเป็นลานหินกว้างที่สุดบริเวณนั้น
ฟัง หัวหน้าวุฒิ
ประมาณ 2,000 ไร่ เราจะพาน้องๆไปเที่ยวชม
ไม่
ศึกษา นะครับความเป็นมาเกี่ยวกับลานหินลานมันปลาแห่งนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะเคยมาได้เคยมาเที่ยวตรงนี้บ้างแล้ว เคยมีไหม มีไหมครับ เป็นยังไง โอเคไหมอยู่บ้านไหน วัฒนา
โอ้
มายังไงลูกมายังไง มาเองหรือเจ้าหน้าที่พามา ถูกต้องครับต้องการเข้าอุทยานนะครับเราต้องให้เจ้าหน้าที่พามาไปติดต่อประสานงานไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเวลาเราเกิดพลัดหลงป่าเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะติดตามหรือว่าค้นหา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังอธิบายอยู่
ผู้ที่พลัดหลงไปได้เนี่ย
น้องก็ต้องส่อง
ถ้าเรามาเองเนี่ยหมายถึงเราเข้ามาโดย
เข้าไปกลางเด็กแล้วก็ส่องออกมา
ไม่ถูกระเบียบนะลูกไม่ถูกระเบียบ
ใช่
สิ่งนี้นะครับก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้าเราไปประสานที่อุทยานอุทยานก็จะมีการออกตั๋วออกค่าธรรมเนียมนะครับขอเก็บค่าบริการ เมื่อเรา ประสบอุบัติเหตุ ต่างๆเนี่ยนะครับอุทยานก็จะมีในส่วนของเรื่องของการเยียวยาหรือว่าดูแลรักษาในตรงนี้ถ้าเรามาเองนี่ถือว่าเราลักลอบเข้ามา นะครับ
อืม
เหมือนวันนี้เรามาเนี่ยเรามาถูกต้องเรามีหนังสือทางท่านผู้อำนวยการมีหนังสือมาเนี่ยเราก็ได้มีการประสานงานกัน
ใช่ ค่ะ ประสานงาน
ถือว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของสถานศึกษานะครับให้ความรู้กับเยาวชน
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะหัวหน้าวุฒินะคะ ก็เรียนแฟนเพจทั้งโลก ตอนนี้กำลัง ถ่ายทอดสดอยู่ ก็หัวหน้าวุฒิ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานมาให้ความรู้กับเด็กๆภูพานหลวงเราจะเดินกันเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับผม
นะคะเราจะเดินกันเลย
เป็นแถวนะครับเป็นแถว
ค่ะเป็นแถวเป็นแถวแถว
ก่อน
ริมก่อน
แถวริมก่อนครับเชิญครับ
เต้ก่อนลูก
มาครูแหลมมาพี่แหลมมาเร็วเชิญครับ
เต้ก่อน เอาเดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับถ้าน้องน้องคนไหนที่รู้สึกไม่สบายนะครับ
ท่านปนนท์ก่อน
วันนี้ก็ได้ คุณหมอนะครับมาดูแล
โอ้ลืมแนะนำไป
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาต
เชิญ
คุณหมอ
แนะนำนะครับ
ครับ
เนี่ยคุณหมอคนสวยนี่นะคะสวยมากเลย
แนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวรรณสดสาย ชื่อเล่นพี่อิ๋วนะคะ
พี่อิ๋
เป็นพยาบาลอยู่รพสตบ้านหนองแวงค่ะ
วของน้องๆค่ะคนสวยนะคะสวยที่สุดวันนี้นี่ แฟนเพจทั้งโลกจะเห็นแม่ผอ.แล้วเนี่ยจะเห็นคนสวยที่เป็นพยาบาลอยู่ในป่าลึกบนภูผาเหล็กผู้หญิงคนนี้ก็เสียสละมากับเราด้วย น่าศรัทธาจริงๆนะคะวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนั่นคือ แยมอุ้มหมวย ฟ้าใสทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ มินนี่เนนี่ทั้งหมดเลยก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปให้ได้มากที่สุดเข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหม เต้ โอ้ย มาลูกมา อ่ะปอนนท์เชิญเลยค่ะจัดแถวเลยอ่ะ
เชิญเลยครับเจ้าหน้าที่เราครับพี่แหลมครับเดินตามพี่แหลมไปเลยครับกลุ่มแรกครับ
โอ้ตรงนั้นเหรอเข้าตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวผมปิดท้าย ครับผม
เข้าตรงนี้
ถ้าเราอยากดูนกดูสัตว์ป่านะครับเราคุยกันเบาๆนะครับ เราก็จะได้ดู สัตว์ป่าที่อยู่ในป่า
น้ำขวดใครขวดมัน เอาน้ำ คุณครู ผู้ดูแลแม่ฤดีอยู่ไหนน้าปุ๊กอยู่ไหนน้ำเตรียมทำไมไม่ให้ นี่ ได้ตรงไหนต้องบอกแฟนเพจทั้งโลกของแม่ผอ.นะคะ ว่า
ครับ มันจะมีสปริงเวย์ด้านหน้าครับ
เราได้ถึงคลื่นตรงไหน
มันก็บ่นั่นปานใดดอกแต่ว่า
ที่อยู่บนภูผาเหล็กเนี่ย
ผมห่วงว่า
ดูว่า
น่าจะได้อยู่
ลำบากขนาดไหนนะฮะ
โอ้ที่ผ่านมาก็ยังมาได้อยู่ครับผมว่า ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับ
ลำบากขนาดไหนเนี่ย
ถ้าผ่านสปริงเวย์ตัวนี้ไปได้ก็บ่น่ามีปัญหา
เนี่ยเด็กๆไม่รู้จักนี่เขาเรียกว่าประสบการณ์ เนี่ยเขาเรียกว่าประสบการณ์นะฮะ เราเดินตามรอย รากไม้มาก็ได้ที่มันเป็นน้ำแฉะๆนะคะไม่งั้นก็จะตกน้ำ นี่อยู่บนอุทยานภูผาเหล็กเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะพาเด็กๆเดิน ตอนนี้จะเดินไปที่ฟอสซิลที่มากที่สุด นะคะ จะเดินไปตรงฟอสซิลที่มากที่สุดให้ดู เราคลื่นมีแค่ไหน
มันมาถึงระเบียบผมก็เลยเอาคอมแบทซื้อคอมแบทอีกคู่นึง
ก็ต้องบอกว่าคลื่นมีแค่ไหน เราก็จะได้แค่นั้นนะคะวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของอำเภอส่องดาวที่เป็นข้าราชการทั้งหมดนะมาช่วยกันดูแลเด็กๆวันนี้
ตัวนี้มันก็ใส่ง่ายเลย
ภูมิใจจริงๆค่ะ
บ่ได้อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์มาเป็น 10 กว่าปีแล้วพาโล
ต้องบอกว่าภูมิใจจริงๆนะคะ พามาเลาะเข้าป่านี่เลยค่ะ
ลืมเบิดแล้ววิชา
เลาะป่ามาเรื่อยเลย
ตะกี้กิจกรรมเกมเฮ็ดกับเด็กน้อยโอ้
เนี่ย ก็จะเห็นเสื้อสีฟ้าฟ้าอยู่เดินคนละฝั่งกับยายก็ได้ นั่นแหละ
แทบทุกวัน
มันจะได้ไม่น่า เห็นไหมนี่คือเขาเรียกว่าประสบการณ์ นี่เขาเรียกว่าประสบการณ์ นะคะ เราจะเห็น ดงฟอสซิล เราจะเห็นดงฟอสซิลนะคะ แล้วก็ของ หัวหน้าวุฒิซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยาน นั้น กำลังไม้ตัวหนึ่งอยู่ที่นั่นหัวหน้าวุฒิอาจจะใช้ไม้เสียงอาจจะปนกันบ้างนี่คือลานหินเนี่ยค่ะ ถ้าใครไม่ชินก็รองเท้านี่จะต้องระมัดระวังที่สุด ไม่ให้ลื่นเลยนะคะนี่
วอหนึ่งได้วอหนึ่งได้
ไม่ให้ลื่นเลย เนี่ยค่ะ เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเด็กๆอย่าเดินเร็วมากลูกรอคุณยายด้วย
ตำรวจ
ต่อเท้าไปต่อเท้าไปเรื่อยเก่งมาก อาหารเราเอาไว้ในรถนะคะ อาหารเราเอาไว้ในรถ วันนี้ไม่ได้ทักทาย แฟนเพจ
โอ้ยปิยนุชกับพาคุณหมอไปทั่วทีบทั่วเดียนน้องหาสาว
เลยนะคะ ต้องบอกว่าเลยเพราะว่า มีคลื่นถึงไหน
ซุมเจ้า ไปหาเฮ็ดติ
เราก็จะถ่ายให้ดูว่าสิ่งลึกลับมหัศจรรย์บนภูผาเหล็กนั้น
โอ้ เฮ็ดหลาย
มีอะไรบ้าง และที่เรียนเป็นวิทยาศาสตร์นั้นมีอะไรบ้างนะ
อมยาครับ
ยังไม่ใช่
ก่อนบ่ได้คุณหมอเพิ่นกินยา
ไม้กลายเป็นหินจะต้องอายุเฉลี่ย
ไข่เฮามันอยู่กับป่าครับนี่มันต้องอาศัย
800,000 ปี หินทรายแค่นี้ยังไม่เป็นหินหรอก
ควัน
ต้นไม้ยังไม่เป็นหิน นะคะ นี่เดินเลาะมาเรื่อย อันนี้ปราสาททราย นี่ปราสาททราย <coughs> ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แม่ผอ.ยังไม่หายดีนะคะ แต่ว่า เจ้าหน้าที่เขา ต้องรับหลายคณะ คณะนี้มาก็ต้องมาตามกำหนดเวลา ยังไม่หายดีก็ต้องมาแล้วพอเดินได้ เดินสักกิโล2 กิโลไม่มีปัญหาเลยค่ะ นะคะ
โอ้ยผมสูบยาเจ้าก็มาทายเอาผมอยู่เนาะพี่กบ
ต้องบอกว่าเดินสักกิโล 2 กิโลเนี่ยไม่มีปัญหา ไปได้
ปานพอนุ่ม
ต้องเตรียมรองเท้ามาอย่างดีเสื้อผ้ามาอย่างดีไม่มีปัญหานะคะนี่เรื่องของ การเดิน เนี่ยค่ะ
ทายแล้วไปส่งลงกลุ่ม
ตอนนี้
ICS เป็นหยังศูนย์ประชาการเพิ่นผู้บัด
ครูบอส ลูก ดูไอ้นั่นให้ยายซีอยู่ดู
บอกกันอยู่เบิดมือวานนี่
ว่ายังมีคลื่นอยู่ไหมนี่ โอ้ 5G 2 ขีดนะคะเอาดูไล่ดูเด็กๆมา เจ้าหน้าที่ จะอธิบายอะไร เนี่ย เหนื่อยหรือยังลูก โอ้ยยังเป็นนักกีฬา นี่ไงปราสาททราย ครูบอสปราสาททราย นี่แหละ ปราสาทหินทราย นะคะ ที่
ดานครับเป็นดานหิน
หลังจากแยกมาเด็กๆมา
เป็นลานหิน ภาษาไทยเขาเจ้าก็เลยเพี้ยนไปเป็นว่าเป็นดาน
ดูตรงนี้ นี่เรียกว่าปราสาทหินทราย ที่เกิดจากการ
เป็นลานเป็นดาน
สึกกร่อนของธรรมชาติ ที่เขาพูดให้สาวๆก็จะบอกว่า คุณหลงไปในปราสาททราย
เป็นท้องที่ปกครองเขาเจ้า
นะคะ คุณหลงไปในปราสาททรายสักหน่อยคลื่นทะเลก็ทำให้หาย แต่ปราสาทหินทรายอยู่ได้หลายร้อยปีเลย ฉะนั้นนี่คุณจะรักระหว่างปราสาททรายกับปราสาทหินทรายผู้หญิงจะเลือกใคร เนี่ยต้องถามปอนนท์นะคะเรื่องนี้ ผู้หญิงจะเลือกใคร
นี่ไงครับต้นมันปลานี่
นี่บ่ ต้นมันปลา
โอ้มันปลา
ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นกันเกลา
โอ้ต้นอันนี้ต้นเก่าป่ะคะ
ต้นกันเกลาหรือว่าต้นมันปลา
ใช่ใช่มันปลาบ้านเรา ดอกหอม
ถึงตั้งชื่อว่าดานหินมันปลา
อันนี้ปลูกใหม่เหรอคะนี่
ครับผม มีตาเองตามธรรมชาติครับเนี่ยครับ
โอ้
ครับ
โอ้
นี่แหละคือที่มาของชื่อด้านหินแห่งนี้
โอ้
คือมันจะมีต้นไม้ชนิด
ลานมันปลานี่เหรอคะ
ใช่ครับมันจะมีต้นไม้ชนิดนี้มากกว่าไม้ชนิดอื่น
โอ้ มันเกิดขึ้นเองนะคะ
ครับ
อันนี้สวยมากเลยนี่
ที่ นี่ปราสาทหินทราย เหรอคะ นี่ปราสาทหินทรายนะคะ ต้องถามปลัด เวลาผู้หญิงรักกับผู้ชายคนหนึ่งพูดอีกแล้ว นะคะ
คำตอบจะมีอยู่ที่ท่านปลัด
ต้องถาม หมออิ๋วนี่จะต้องว่าคุณจะอยากได้ปราสาททราย ที่เกิดอยู่ข้างๆริมทะเลแล้วก็
อะไร
คลื่นซัดหายไป
พระมาดูของผมครับ
หรือคุณจะรักกับปอนนท์ด้วยปราสาทหินทราย ที่อยู่ชั่วนาวตาปีนะคะเนี่ยอยู่ชั่วนาตาปีหมายความว่าเปรียบเทียบเฉยๆ ไม่ได้ให้รักกันนะคะ ไม่ได้ให้รักกันนะหมออิ๋วตกใจเลยแก่ๆอย่างนี้หนูไม่นะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันนี่เขาเรียกว่าปราสาทหินทรายกับปราสาททรายไม่เหมือนกันนะ เมื่อไหร่ หัวหน้าวุฒิจะอธิบาย
ไปข้างบนนะ
เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดยังได้อยู่ คนดูทั้งโลกนะคะนี่
อ๋อครับ
แม่ผอ.นี่มี ไมค์ตัวนั้นเปิดให้แล้วมันจะเข้าไปทั้งโลกได้เลย
อ๋อ
ห้ามพูดถั่วชีพถั่วแดน
เอาผมพูดไปแล้วนะครับนี่
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ นะคะ
ตัดไม่ได้บ่ครับ
ไม่ได้ตัดไม่ได้นะ
เอา
เพราะว่าเปิดไว้ให้แล้วนะ
<laughs> โอเคครับจะได้ระมัดระวัง
ระมัดระวัง
เมื่อกี้นี่พูดกับพี่ๆเขาอะนะ
พูดหยอกล้อกัน
ครับ
ไม่เป็นไรแค่หยอกล้อกันเล่น เหมือนปราสาททรายนี่นายมีน้ำตกด้วย มีน้ำตกด้วย
ระวังนะครับระวังนะครับ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกน้ำตกอันนี้เขาเรียกว่าลำธาร มันจะต้องรู้ว่าน้ำตกคืออะไร บอสมาลูก เดี๋ยวจะพาไปสร้างปราสาทหินทราย ที่เป็นพันๆปี อย่าลืมว่า ต้นไม้กลายเป็นหินเนี่ย800,000 ปีนะคะ800,000 ปีที่ฝังอยู่ แล้วก็ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แม่ผอ.ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร แต่รู้ว่า จะเป็นได้นี่800,000 ปีเลยทีเดียวค่ะ นะคะ เนี่ยไม่ได้ทักทายโอ้โห ปราสาทหินทรายอีกแล้ว ก็ ต้องใครไม่ได้ดูต้องกลับมาดูอีกนู่น <coughs> ไม่สบายนิดหน่อย ตอนนี้ นะคะ อันนี้ไผ่หรือเปล่าไอ้ที่ลาน ดอกมันปลาดอกมันปลานี่สมัยเก่านี่ใช้หัวหน้าวุฒิดอกมันปลานี่ ทันไหม ทันไหมอายุเท่าไหร่แล้วนะนี่30เท่าไหร่
43ครับแม่พอ
โอ้ 43เพิ่ง43ปีเอง
ตัวนี้อยากจะแนะนำนะครับอันนี้เป็นดอกไม้ป่า
โอ้ดอกไม้ป่า
เขาเรียกว่าดอกกระดุมเงินกระดุมทองกระดุมทองนี่จะออกดอกสีออกสีเหลืองๆนะครับที่เราผ่านเดินผ่านมาเมื่อกี้
โอ้ ค่ะค่ะ
นะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะมีความสวยงาม
มันจะออกดอกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีพันธุ์พืชชนิดนี้แหละครับขึ้นตามบริเวณ ดานหินลานมันปลาแห่งนี้
โอ้ ลานมันปลา นี่
ลานมันปลา
มันปลา
ดอกกระดุมเงินกระดุมทองครับ
โอ้ แปลว่าในภูผาเหล็กนี่เรายังไม่ได้ปลูกพืชแซมเข้าไปให้มันหนาแน่นขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้าพืชเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปลูกป่าการปลูกป่า
ปลูกป่าปลูกอยู่ใช่ไหมคะ
แต่เป็นพืชเป็นไม้ดอกประดับนี้เราไม่มีการปลูกครับอันนี้คือเขาเกิดขึ้น
โอ้ค่ะ ตามธรรมชาติ
โดยกระบวนการทางธรรมชาติ
มันเหมือนดอกมอสดอกเฟิร์นประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ก็จะมีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นดอกดุสิตา
ดอกดุสิตา
ก็จะอยู่ตามโขดหิน
ค่ะค่ะ
นะครับที่เรามองเห็นตามพื้นดินก็จะมีพวกเฟิร์นต่างๆชนิดต่างๆครับที่
เฟิร์น
ครับ
นะคะ
พวกมอสพวกเฟิร์น
มอส แต่ไม่มีมอส100 ปีนะคะ นั่นเด็กๆรออยู่ใกล้ถึงแล้วยังคะหัวหน้าคะ
ถึงแล้วครับแม่ผอครับถึงแล้ว
โอ้เหรอ มันก็ไม่ถึงกิโลประมาณกิโล
ตรงไหนครับอันนั้นเขาเรียกว่าต้นตองหมองครับ
โอ้ตองหมอง
ตองหมองในยอดอ่อนของตองหมองเนี่ยเราสามารถรับประทานได้รสชาติจะออกฝาดนิดนึง
โอ้
นะครับ
ตองหมอง
ครับ ภูมิปัญญา ก่อนเนี่ยขึ้นป่าขึ้นเขานะครับวิถีชีวิตตามปกติธุระของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาขึ้นไปเขาตำมีข้าวเนาะตำแจ่วไปอย่างเงี้ยเขาไม่มีผักกิน
อ๋อ ก็มากินผักที่ป่า
กับข้าวก็ เอายอดตัวนี้แหละ เขาจะนำยอดอ่อนๆเนี่ยครับแม่พอลักษณะแบบนี้ครับไปทานได้
โอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ตัวนี้ก็สามารถรับประทานได้นะครับ
ตองหมอง ตองหมอง
ครับ
นี่
ถึงลานหินจำปาละ
ก็จะมีพวกต้นเสม็ดป่านะลูกตัว
ลานหินนะ
นี้ขาวกับเสม็ดแดง
ผักสะเม็กนะบ่โอ
ครับผักกระเม็ดบาน้เฮ้านะครับ
ผักสะเม็กบ้านเฮา อ้าวใกล้ใครฟังคนนั้นนะลูก
น้องๆดูส่วนนี้นะครับจะมีดอกไม้ป่าขึ้นนะลูกเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่หญ้านะนี่เป็นดอกไม้นะครับ
มาดูดอกไม้ป่าลูก
ดอกไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกว่าดอกกระดุมเงิน
เนี่ย
นะครับ
ดอกไม้ป่าอยู่ในป่าข้าไม่ใช่ ข้าจะเป็นดอกไม้ ในภูผา ไม่อยากอยู่
อ่ะ
เรี่ยดินติดตามคันนา อยากเป็นดอกฟ้าที่สูง บน ดวงดาว เห็นไหมแม่แต่งกลอนสดได้เลย จะไม่ยากอะไรเก่งไหมแม่ บทหนึ่งก็ คล้องและมีสัมผัสด้วย
อันนี้ดูสิตาครับ
เห็นไหม
ดูสิตาหรือว่าอะไรลูก
เพราะว่าเราไม่อยากเป็นลูก
ดูสิตา
มันจะถูกเหยียบย่ำตลอดไป
แต่ถ้าบริเวณที่มีความชุ่มชื้นตลอดเนี่ยถ้าเขาสมบูรณ์นี่ดอกมันจะใหญ่กว่านี้
ฉะนั้นนี่ ดอกฟ้า ฝันให้ไกลและไปให้ถึงต้องเป็นดอกฟ้า ที่มีคุณภาพนะ
จะออกเป็นสีม่วงๆ
ดอกฟ้าเข้าใจไหมลูกแยม ดอกฟ้าที่มีคุณภาพฟ้าใสไหนคนไหนฟ้าใส
คนละชนิดครับ
ฟ้าใส เอาทำไมตัวเท่าเมี่ยงเลยฟ้าใส
กระดุมทองมันจะออกเป็นสีพวกนี้ จะออกดอกมัน
ตัวเล็กนิดเดียวอุ้มมาอยู่ไหมโอ้อุ้มมา
ถ้าบานออกมานิดหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองๆประมาณนี้
หมวย เนี่ย
นะ
ยังมีคลื่นอยู่เหรอลูก โอ้ดับติดๆนะคะก็อยู่บนภูเขาครั้งหนึ่งในชีวิตลูกเหนื่อยบ้าง
เนี่ย
แม่นี่60 ปีแล้วแม่ก็ยังพาหนูมาคุณยายน่ะเอา
ตรงนี้ถ้า ตามที่จำได้นะครับเป็นพืชสมุนไพรเนี่ยที่เราเห็นเป็น
ฟังหัวหน้า
คล้ายๆเถาวัลย์เล็กๆเนี่ยเขาเรียกสังวานพระอินทร์ นะครับเรานำไปต้มนะครับเพื่อเป็นยาสมุนไพรโรคกระเพาะอาหาร
โอ้
ในส่วนนี้เขาก็จะเลื้อยอยู่ตาม พืชพุ่ม
อ๋อ
เป็นพุ่ม
หมายความว่าเขาเป็นกาฝาก
ก็ประมาณนั้นนะครับแม่แต่
โอ้
การดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยเขาก็ จะอยู่ในพื้นดิน ไม่จัดอยู่ในกาฝากนะครับ
โอ้
แต่เขาจะเลื้อยพันตามไม้พุ่มเล็ก
ก็ เลื้อยพันเฉยๆ ไผ่อะไร
ไผ่อะไรคะ
สัญญาณเริ่มหายแล้วนะคะ สัญญาณเริ่มหายแล้วต้องขอโทษมากๆเลยเราอยู่บนภูเขาแล้วนะคะอยู่บนภูเขา ลำบาก นะที่มาก็ลำบาก กัน โอ้ไดโนเสาร์จูจุ๊บกันนะเหรอนี่ไง นี่ไงลูก ที่เป็นแลนด์มาร์ค
ทางพิวุฒแนะนำ
ฟังนะฟังนะแล้วขยับมาลูกขยับมาคนนั้นมันจะเข้าไมค์เพราะว่าไมค์มีกับแม่กับหัวหน้าวุฒินี่เป็น อุทยานนะคะมา
มาครับน้องๆนักเรียนเข้ามาขยับมาทางนี้ครับจะได้แนะนำ
ขยับมาใกล้ๆลูกมา นี่ มาอยู่ใกล้ๆแม่ก็ฟังด้วยมาเร็วๆ
ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ตรงนี้แล้วนะครับ
นี่เห็นไหม
ตามที่วัตถุประสงค์ที่เราจะมาในวันนี้นะครับ
ไดโนเสาร์จูบกัน
ตรงนี้เขาเรียกว่าลานหินลานด่านมันปลาจริงๆจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังของพี่นะครับของพ่อนี่ด้านหลังนี่
ต้องเป็นพ่อ
จะเหมือนภาพที่ปรากฏตามสื่อ เนาะ
สื่อ
นะครับแต่น้องๆสังเกตเห็นไหมว่าตามเส้นทางที่เราเดินมาจะมีทั้ง กลุ่มสมุนไพร
ขอบคุณมาก
กลุ่มดอกไม้ กลุ่มพืชที่สามารถกินได้ หลายคนอาจจะมีคำถามในใจ เดี๋ยวพอเฉลยเลยแล้วกัน เนี่ยต้นผักเสม็ดนะครับต้นนี้เขาเรียกว่าต้นเสม็ด บ้านเฮาเคิ้นว่าต้นผักขะเม็ก นะครับเสม็ดขาวนี่สามารถทานได้ออกฝาดนิดนึงรสชาตินะครับ รสชาติจะฝาดๆเนี่ยอย่างต้นไม้ต้นนี้นะครับ ภาษาสามัญทั่วไปเขาเรียกว่าต้นเหียง
โอ้โหเหรอ
บ้านเราเรียกว่าต้นชาติ
อ๋อต้นชาติ
ครับต้นซา